ตอนนี้ก็เชิญกลองยาวด้านหน้า นั่งโต๊ะเลย อย่ามาแอบ กลองยาวเรา โอ้โห เชิญนั่งแล้ว นั่งโต๊ะ ไม่ นั่งโต๊ะด้านหน้า แล้วก็ตักกับข้าวไปกิน เออ
มาพี่ดินเก็บแล้ว เร็ว
เต้น เต้น เก็บตังค์
เก็บตังค์
ให้ค้ำให้คูณ
อยากค้ำอยากคูณ อยากร่ำอยากรวย
ลูกหลานมาพึ่งพาอาศัยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ขอพักอาศัยอยู่นั่น
เชิญไปหาของมานะครับ มีของดีๆ เยอะเลย หมูเห็ดเป็ดไก่กุ้งหมูปูปลานะครับ ด้านในด้านในเชิญ ใครมาครับ วันนี้มีเงินมีทอง